มีมอเตอร์ไซค์เหลืออีกปะ
เอาล่ะ โอเค sniper นายได้ทำเพื่ออัลเลาะห์แล้วนายไปปฏิบัติภารกิจของนายต่อได้เลย
เมื่อกี้ผมขับเข้าไปจุ่ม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 หัว
<laughs> ใช่ครับไม่เป็นไรครับมันขับยากมากเลยถนนเนี่ย จ่ารถผมไปเป็น10
ตรงผมมี
รอบแล้ว
ตรงผมมีรถตรงผมมีรถ
โอเคครับ ลงชาลีเลย โอเคไม่ใช่โรจีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นรถป้อมเปิดป้อมเปิดกำลังเข้ามา
รับทราบ
อยู่แทงไอ้ละถังน้ำมันเหรอถังอะไรสักอย่าง
แท้งใหญ่ๆใช่ไหมแท้ง
SE
แทงแทง
ใหญ่ๆ
SE 131
คันเดียวกันคันเดียวกัน พูดจาหน่อยพูดจาหน่อย
ปาสโมกมาจ้ะ
โอ้ขึ้นไม่ได้ ไม่เป็นไรบ้านนี้ก็ได้บ้านนี้ก็ได้ ถึงครับถึง
อุ้ยโทษโทษ
จ๋าจ้ามองหน้าตรงไหน
แต่ เอ้าไม่ยิงกันเองเพื่อนมองเห็น
ใช่ใช่ใช่
อะไรอ่ะจ๋า
ได้ได้เดี๋ยวผมเล็งให้ ยิงใส่ นะ ตอนนี้แฮปโอเวอร์รันใช่ไหม ยิงใส่ออฟเซิร์ฟจ่านะครับ3ชุดเป็นไฮโคสิบระยะอ๋อดูตามเข็มทิศเลยผมหันหลังไม่ได้ แป๊บหนึ่ง ระยะดูระยะเลยครับที่ออฟเซิร์ฟนะ
ครบแล้วค่ะ
โอเคครับ
เมื่อกี้ไฮวี่แม่งหลุดแป๊บเดียวแม่งไปเลยอ่ะ บาโวเป็นโลจิกครับ
Contact จ่ากูเสร็จก็ overrun เลย
อ๋อ จะเห็นเขาดูรีบร้อน ได้ลองยิงดูยังครับหมอเค้ก อ๋อเดี๋ยวนะ
คือจ่างไปนะเจอกันครับพรุ่งนี้
มูฟจานหนึ่งลูกไอ้หนึ่งลูกอ้าว หมอสบายไปแล้วตอบไม่ทันครับขอโทษ หมอสบายอยู่ในดิสเปล่าหมอเค้ก
นะคะ
พอนะลูกเดียวพอนะ รับทราบ ใช้เยอะใช้เยอะ โอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นมอต้าธรรมดาก็ได้ <laughs> เดี๋ยวหาจุดเยอะๆก่อนเดี๋ยวค่อยจัดอีกรอบ
อ่าครับยิงมาตรง HAB หลังเขาได้ไหม super HAB คือนะ
ตรงไหนฮะ ขอชาลีหน่อย
ขอ ตรงเนี้ยฮะ
อ๋อตรงนั้นนะโอเค
ใช่
เขาจะไปเกิดเหรอตรงนั้น
เห็นเขาก่อสร้างกับโปงเปงโปงเปงนะฮะ
โอเคครับหมอเค้กขอลูกใหญ่ไปสัก2ลูกครับแต่ผมวิ่งกระสุนให้ไม่เป็นไร
จ่ามัน1,050อะในตารางมันไม่มีอะ
อ๋อ
อยากอยาก
แถมไปนิดนึงก็ได้ครับแถมไปนิดนึงแถมไปนิดนึง ลองประมาณดูลองประมาณดูสักนิดนึง ได้เลยได้เลย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นโดนเลยครับ
โอเคครับยิงไปอีกลูกหนึ่ง
กระเถิบกระเถิบขึ้นมาอีก50 เมตรครับ
ยังไงล่ะ
ยิงที่เดิมก่อนนะยิงที่หมอเล็งเมื่อกี้เหมือนเดิมนะครับที่เดิมก่อนแล้วเดี๋ยวให้ marksman ดู
ขึ้นมา50 หลา
ตอนนี้ดูอยู่นะดูอยู่นะ
ครับผมขึ้นมา50 หลา
ยิงเหมือนเดิมไปก่อนครับหนึ่งลูกแล้วก็เดี๋ยวรอดูขยับดีกว่าครับน่าจะแม่นกว่า
ข้างหลังเขามีรถ ป้อมปิดอยู่คันหนึ่งรถเล็กเขา ไล่แทน
โอเครอดูลูกลงนะยิงไปแล้ว marksman ดูกระสุนลงครับ
อันนี้ 46 46ดีกรีค่ะ
โอเค mark
แล้วก็มีรถป้อมปิดเขาข้างหลังคันหนึ่งรถเล็ก AFV
เดี๋ยวนะเพื่อนเจอเรดิโอนะเดี๋ยวมีจ่าคนหนึ่งเจอเรดิโอ โอเค หน่วยเราใครอยู่ข้างหลังอะ ขึ้นรถหน่อยครับขึ้นรถหน่อย
ไกลไปครับ
จ๋าว่างขอระยะได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลย ด้านหลังเรามีตีนแล้วตอนนี้เอาตรงไหนครับ
ชาลีค่ะ
ชาลีนะโอเค โอเคครับยิงได้เลย
Sorry เพื่อนตกใจ
จ่ารู้ใจผมมากเลยเมื่อกี้ mark ไปแล้วก็
ทางจ่ามีเรดิโอนะครับขอคนมาเกิดหน่อยขอคนมาเกิดหน่อย
ขึ้น
ตรงไหนนะ
ก็เพิ่มระยะนิดหน่อยก็โดนมอท่าเขาละขึ้นเครื่องลง
โอเคตรงนี้ปะตรงนี้ปะ
ใช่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 
โอเคครับ
โดนเต็มๆเลยครั้งนี้
โอเค ผมเปลี่ยนโลมาขุดก่อนนะ
เรดิโอชั้นไหนอะจ๊ะ
ไม่รู้กันครับเรดิโอแถวนี้แหละ ชั้นบนมั้ง หาดูครับ
ห่างจากมอท่าเขาเมตรเดียวเองเมื่อกี้
NE 077.4 ระยะ1,050 เมตร
จริงด้วยตรงนี้เป็นที่ซ่อมรถ
โอเคครับ radio beat ไหมตอนนี้
Beating อยู่จ้ะ
ให้ยิงตรงไหนอีกไหมคะ
เมื่อกี้หมอว่าไงนะครับผมสั่งเข้ามาเนี่ย
ให้ยิงตรงไหนอีกไหมคะ หรือว่าตำแหน่งเดิม
อ๋อ
มาร์คชาลี
เดี๋ยวนะตำแหน่งเดิมชาลียังอยู่ไหมโอเค
อยู่ครับ
ได้เลยครับ
ตรงเนี้ยถ้ายิงมาตอนเนี้ยถ้าทันก็รถเขาระเบิดเลย
ตรง move จ่าเลยตรง move จ่าเลย
สักครู่นะ โดนจังจัง โดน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 
โอเคครับกระสุนกำลังไปนะ
ยิงต่อเลย ขึ้นประมาณ0ขึ้นประมาณ5เอ้ยไปถึง5ดิลดลงมาประมาณ5ลดนิดนึงอ่ะลดขึ้นนิดนึง โดนเลย แล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวาก็ได้เพราะว่ามันอยู่กันเยอะ ยิงสแปร์ไปมั่วๆเลยก็ได้ หมอ แม่น
กระสุนมาแล้วนะกระสุนมานะ จัดได้เลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โดน โดนเต็มๆแล้วครับ
เต็มที่เดี๋ยวผมไปขนมาอีกรอบนึง
มอท่า มอท่าเขาหายแล้วครับ คนยิงอยู่หายไปแล้ว
สวยครับสวย เดี๋ยวถ้าหายแล้วผมเปลี่ยน mark นะ
จ้าครับแล้วเปิด
ถ้าหายแล้วเดี๋ยวผมขอลงแถวนี้นะครับตรง move จ่า
ครับผม
สามชุดนะ
ตรงนี้ผม mark เป็นแล้วเปิดนะครับ
รับทราบ
จ่ามัน300อ่ะ
อ๋อมันสั้นไปใช่ไหม
ใช่
อ๋อแต่ว่าไกลไปละ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ไม่มีที่อื่นลงเลย สักครู่
ผมขอ mark ชาลีแป๊บได้ปะ เดี๋ยวจะให้จ่าวัดระยะให้
ได้
ซ่อมกันอยู่เขาซ่อมกันหมดเลยนะ
ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ใช่ไหม หรือใกล้อีก ตรงนี้
อ่า ประมาณนี้ครับ
โอเคโอเคชาลี 3ชุดโตๆไปเลยครับ แถมลูกใหญ่ไปสักหนึ่งลูกด้วยก็ได้นะ เพราะว่าตามธงอยู่แล้วไปอีกหมดเนี้ย
โอเคค่ะ
อันนี้หมอยิงป่ะครับ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะเอออันใหม่
โดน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 
ตอน
อินฟานกำลังเข้าไปหาจ่านะ
อันเล็กโดนอันเล็กโดน
โอเค ทางไหนอะจากฝั่งบาซ่าปะ
จากฝั่งมัสยิดฝั่งมัสยิด
ฝั่งคุณแจ็คเลยเหรอ โอเค รับทราบ โอเคครับ mortar เดี๋ยว ผมดึงหมอก่อนนะเขาน่าจะหนีเข้าไปในท่อละ น่าจะมุดมาจากบาซ่า
โอเคค่ะ
อยู่ข้างล่างคุณนะ อ๋อ
เดี๋ยวหมอฮิวตัวเองก่อนนะ
คุณ รถไอ้
โอเคแล้วใจแล้ว
ข้างล่างคุณมีศัตรู
โอ้ยไม่ทัน
ได้ไหมคุณได้ไหม
แถบฝั่งโดนจ้ะ
ใช่ฝั่งที่คุณแบ็คชาโดว์บอกไง เดี๋ยวค่อยวางใหม่ครับไม่เป็นไรถ้าโดนจริงเดี๋ยวผมค่อยขยับอีกทีหนึ่ง โอเคครับทางนี้ไม่น่ามีอะไรละ
เหมือนแทบเขาลื้อไปแล้ว
อ๋อแต่เขาได้แล้วนี่หว่าเขาต้อง
จ้าจ้าเดี๋ยวผมจะ
ใช่เขาได้แล้ว
ปีนขึ้นมาไซยิดนะ
โอเคครับโอเคฝากเคลียร์มัสยิดด้วยแสดงว่าจบแล้วเขาเก็บได้ละ มันคือการดีใจ <laughs> การแสดงความดีใจ sniper ใกล้มาก อยู่ใน police โอเค sniper down โอ้โหเหลือนิดเดียว 1% ไม่ทันละ
โอ้ย
เออ
เหลือเยอะอยู่นะ
สูครับผม
เหี้ยกูจะจบไอ้สัส
ยังไม่ได้เล่นเลย เพิ่งเข้ามา มันเยอะจังวะ
เออจบแล้วเหี้ยไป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 นอนไปนอนแล้วตี 2แล้วไป
04 มากเลยครับ 04มาก